นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนัมสสามิ อิโตปรังสักกะจังธัมโม โสตโพติ ในโอกาสต่อไปก็ฟังธรรมะนะ ทำสมาธิไปเลยนะ ทำสมาธิในการฟัง ว่าถ้าจิตของเรา มีสมาธิเราจะเข้าใจ ธรรมะได้อย่างลึกซึ้งขึ้น อาจจะรู้ธรรมหรือว่าเห็นธรรมในขณะที่เราได้ฟังเนี่ย ถ้าเราส่งจิตไปทางอื่นจิตไม่สงบ เราก็จะรู้ ธรรมะได้น้อยไม่ชัดเจน ถ้าจิตสงบนี่แหละสำคัญ เมื่อท่านพระ อัญญาโกฏัญญะตั้งฟังธรรมของพระพุทธเจ้าท่านได้พระโสดาบัน อีกสี่รูปท่านยังไม่ตั้งใจฟัง นะได้พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปแล้ว ก็เลยยังไม่ได้ธรรมะเมื่อตั้งใจฟังแล้วพิจารณาก็เนี่ยสำเร็จนะเป็นพระโสดาบัน ต่อๆกันมาทุกวันนะให้ตั้งใจฟัง ตอนนี้ก็ให้แปลตรงนี้ซะก่อน การฟัง <coughs> ทำได้ดีก็ย่อมเกิดปัญญานั่นเอง ทีนี้พูดถึงว่าการปฏิบัติ อย่างที่เรา จะรู้สึกว่าตัว ความเป็นตัวตนเนี่ยมันละได้ยาก หรือภาษาบาลีว่าสักกายทิฏฐิทิฏฐิที่ฝังแน่นว่าเป็นตัวเราเนี่ย นะ ทั้งที่ ธรรมชาติแล้วเขาก็ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของของเราเขาเกิดขึ้นมาก็มีเหตุมีปัจจัย ร่างกายนี้มีมีเหตุมีปัจจัยเขาก็อยู่ได้ เหตุปัจจัยเปลี่ยนไปเขาก็เจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อเหตุปัจจัยที่มันอยู่ไม่ได้มันพังทลายไปก็เป็นธรรมดาจิตก็บังคับไม่ได้ บังคับไม่ได้ เหมือนท่านทีคณะกปามได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าถามว่าเธอจะ ได้รับความแก่เจ็บตายเธอจะชอบไหมล่ะ พราหมณ์ก็ไม่ชอบ พระพุทธเจ้าก็ถามไม่ชอบแล้วเธอจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อ่ะ ก็เป็นทุกข์ พราหมณ์สว่างแสวงหาแต่สิ่งที่ถูกใจ ก็ชอบสิ่งที่ไม่ถูกใจก็ไม่เอา ก็สบาย เขาก็ หลบหลีกอารมณ์มาตลอดไม่มีปัญญา แต่เมื่อพระเจ้ามาทักท้วงอย่างนี้ ในปัญญาเกิดก็เลยเห็นธรรม ว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราเราบังคับบัญชาไม่ได้ เราก็พิจารณาที่เออร่างกายนี้บังคับบัญชาไม่ได้นะ มันจะแก่มันก็แก่ของมันเองมันจะเจ็บก็เจ็บเองตายก็ตายเอง เราก็ไม่อยากจะมีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ว่าความหลงนั่นก็เป็นเราอะ แก่ก็คือเราแก่ใช่ไหมมันตามไปด้วยคำว่าเราเจ็บก็เราเจ็บตายก็เราตาย แต่บางที ครูบาอาจารย์นะท่านใกล้มรณภาพแล้ว นะอาตมาก็ไปกราบเรียนถามว่า หลวงพ่อครับเป็นยังไงบ้างครับท่านบอกท่านไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ เป็นธรรมะขั้นสุดยอดเลยท่านตอบท่านไม่เป็นอะไร ตอบเป็นธรรมะยังไม่นานท่านก็มรณภาพร่างกาย มันก็ตายเรียกว่ามรณภาพ แต่จิตท่านไม่ได้เป็นอะไรด้วยก็ปล่อยธรรมชาติมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่ท่าน นะ ร่างกาย นี่เราจะ ทำปัญญาให้เกิดขึ้นยังไง เมื่อเราจิตสงบเนี่ย จิตสงบเป็นสมาธิ ครูบาอาจารย์หลวงปู่ชาก็สอนให้เรานำมาพิจารณากาย บางทีเราก็จะมองข้ามไป เรามีสมาธิก็จะพิจารณาจิตดูจิตสำเร็จเลย อันนั้นสมาธิเรา ยังไม่พอ ขนาดนั้น ถ้าสมาธิเรามันแนบแน่นแล้วมันมีสมาธิสูงมาก เหมือนท่านสุภัททะ ปริพาชกสมัยก่อนที่ท่านยังไม่บรรลุพระอรหันต์นะ สมาธิท่านแน่นมากแล้ว ดูจิตดูอารมณ์ในจิต เอ่อเหมือนเมฆหมอกที่มาบังดวงจันทร์ อารมณ์ทั้งหลายก็มาบังดวงใจก็สำเร็จเลย รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรา สักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าอารมณ์ แต่นี่ว่า สมาธิเรายังไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่าความหลงเนี่ยมันเข้าใจว่าของฉันมากซะเหลือเกินนะเพราะเราไม่เคยมี เราไม่เคยได้ จิตปิติมีความสุขสงบเป็นเดือน กำหนดจิตสมาธิเกิดอิ่มใจ พิจารณากายไม่ได้ละ เพราะว่า เราไม่อยากพิจารณาเป็นของหยาบ มันเป็นของหยาบๆเองไปอ่านตำราแล้วก็ไปยึดที่ตำรา ผู้ที่มีราคะ อย่างหยาบให้พิจารณากาย เราเองฉันจะต้องการเป็นคนมีปัญญา คนมีปัญญาอย่างหยาบพิจารณาจิต ปัญญาอย่างละเอียดก็พิจารณาธรรมะมองทุกอย่างเป็นธรรมะ ทั้งหมด นะ เหมือนครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ชาเรา นะ หลวงปู่ทองรัตน์ ท่านมองเป็นธรรมะ ท่านไปบิณฑบาตยายคนหนึ่งไม่ใส่บาตรท่านก็บอกให้มาใส่บาตร เออ เสร็จแล้ว ยายก็ โมโห ท่านก็กราบลงไป เขาถามว่าทำไมท่านไปกราบโยม ท่านบอกไม่ใช่กราบโยมกราบธรรมะ ธรรมะเกิดขึ้นแล้ว ความโกรธก็เป็นธรรมะ ความโลภหลงอะไรเป็นธรรมะหมดเลย เห็นไหม เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้น ท่านจึงมีปัญญาพิจารณาธรรมะได้ซึ่งองค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพิจารณาธรรมะ เห็นปฏิจจสมุปบาท ทำอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นอย่างชัดเจน เห็นอย่างชัดเจนคนธรรมดาก็มองเห็นยาก มันเป็นต่ออวิชชาเกิดขึ้นเราก็เห็นทุกข์แล้ว แต่พระพุทธเจ้าเห็น อวิชชา แล้วก็สังขารเกิดสังขารวิญญาณเกิดพระองค์เห็นทีละ ทีละอย่างละอย่างละอย่างอย่างนี้เราชัดเจนเลย ถ้าผู้ที่มี ปัญญาน้อย จะไม่ได้ต้องมาพิจารณาจิต ต้องมีสมาธิและมีปัญญา อย่างหยาบเลย แต่ว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ในสมัยปัจจุบันเนี่ยทั้งพระทั้งโยม ก็ต้องเป็นผู้ที่ มีตัวความยินดีพอใจในกายนี้อยู่แล้ว นะ จะพิจารณาเวทนาก็คงทำได้ยากก็มาพิจารณากายก่อนนี้ก่อนว่าเรามี กิเลสมันอย่างหยาบอยู่แล้ว กิเลสอย่างหยาบ มาดูที่กาย มาดูที่กายเพราะว่าเกิดขึ้นมานี้ เราก็ว่ากายมันงดงามมันสวยมันงามไปหมดนั่นแหละ อาการสามสิบสองที่เราสวดกันในยังโคเมกายโย กายของเรานี่แหละ ตั้งแต่ว่า ศีรษะลงมาปลายเท้าขึ้นไปทั้งหมดนี้ มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเนี่ยนะ เป็นของไม่สะอาด พิจารณาเราสวดสวดเหมือนสวดพระธรรม สวดความจริงนะเนี่ยสวดความจริง แต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันงามอยู่นะ กายของคนอื่นก็งามกายของเรามันก็งาม ขนาด ที่เราก็ต้องรักษาทุกวันต้องอาบน้ำทุกวัน แปรงฟันล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเสื้อผ้า ผ้าจีวรที่ใช้อยู่นี่ไม่นานก็สกปรก พระท่านถึงพิจารณาว่า ผ้าจีวรเนี่ยมันเป็นของสะอาด ไม่ได้เป็นของสกปรกแต่เดิมแต่มาถูกเข้ากับกายเอาเน่าอยู่นี้เป็นนิดนี้แล้วก็เป็นของ สกปรกปฏิกูลไปด้วยกัน อาหารที่ดีๆเอาใส่เข้าไปในปากก็เป็นปฏิกูลแล้ว มีน้ำลายมีน้ำ เสลดปัวพันในปาก แล้วพออาหารเข้าไป ปากแล้วสกปรกอีกแล้วเพราะเรามีแบคทีเรียใช่ไหม เนี่ย ย่อยลงไปในท้องในกระเพาะ เออลองเอาออกมาดูสิมันก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยทานเราจะรับประทานนี่ก็ไม่ได้มีน้ำย่อยออกมาอีก ร่างกายก็ตัวซึมมันก็เป็นกากอาหารอีก ดื่มน้ำไป น้ำดีๆสะอาดๆมันก็ออกมาเป็นน้ำสกปรกอีก ลมหายใจออกซิเจนไปคาร์บอนไดออกไซด์ก็ออกมาอีก มีการเผาไหม้ อุณหภูมิร้อนเข้าไปร่างกายก็ขับเหงื่อออกมาอีก เราก็มาพิจารณาดู ผม ขนเล็บฟันหนัง ถ้า เราไม่ทำความสะอาด ร่างกายจะอยู่ได้ไหม แบคทีเรียมันก็ทำหน้าที่มันก็ต้องส่งกลิ่นที่มันไม่สะอาดออกมากลิ่นเหม็นออกมา นี่การพิจารณาการสามสิบสอง ก็มองในแง่ที่ไม่งาม ถ้ามองในแง่ที่มันร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปอันนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นปัญญา ก่อนจะถึงปัญญาอย่างนั้น เรามองถึงความไม่งามซะก่อน ตั้งแต่ผม จนหนังศีรษะ เราว่างาม มองด้วยสายตา ถ้าเรามือไปดูก็จะมีน้ำมันขึ้นมา ถ้าคนสูงอายุอาจน้ำมันก็จะไม่เคยมีแต่ว่าผมเนี่ย ถ้ามันร่วงหล่นลงมากลางคืนนะเป็นก้อนๆนะเราจับเราก็จะขยะแขยงนะ ไม่ชอบรู้สึกมันไม่ดีเลย ถ้าใส่ในอาหารที่มันอร่อยก็หมดค่า น้ำสะอาดๆเรากำลังจะดื่มเอาผมใส่ไปสักหยิบมือหนึ่งไขมันก็ลอยหมดละเราก็มองแล้วว่าสกปรกมาก เราต้องสะต้องล้าง เอา ลองเอา น้ำมาล้างศีรษะล้างผมดูก็น้ำก็เต็มไปด้วยไขมันนะ พระปองผมนี่ก็ยังเต็มไปด้วยไขมันลอยเลย นี่ก็เป็นของปฏิกูล ผมเนี่ย มีน้ำเลือดเป็นอาหาร อยู่บนหนังศีรษะของเรา ขนกันเป็นอย่างนั้นนะ ในร่างกายก็เหมือนกัน หนังนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมลอกหนังออกมาดิ ร่างกายมันก็จะแดงเต็มไปด้วย น้ำเลือดทั้งนั้นเลย น้ำก็น้ำเหงื่อมันก็ออกมา เราไม่อาบน้ำส่งน้ำในร้อนร้อนเนี่ยในเมืองร้อนเนี่ยก็ไม่อยู่ไม่ไหว มันจะเหนียวมันจะเนื้อตัวไปหมดสกปรก เสื้อผ้าที่ใส่ ทิ้งเอาไว้ก็เป็นลายขึ้นอีกอะเพราะว่าเป็นของปฏิกูลต้องซัก ต้องล้างต้องทำความสะอาด นี่มอง หรือว่าเราจะพิจารณาเข้าไปลึกๆอีกอะ ผ่ากะโหลกศีรษะมา ข้างในก็เป็นกะโหลก กระดูก มันสมองเยื่อในสมองเยื่อหุ้มสมอง อืมคล้ายๆมักกะโรนีที่มารวมๆกันเนาะ ผ่าร่างกายออกมาที่หน้าอกเนี่ย มีอวัยวะข้างในไปเนี่ยหัวใจตับไตไส้ปอดลำไส้กระเพาะ อย่างนี้เป็นต้น มันก็เต็มไปด้วยน้ำเลือด ออกมาแล้วโอ้เครื่องร่างกายมันไม่ใช่ตันมันไม่ใช่ตันนะ มองมองเห็นเนี่ยข้างในมันเป็นจุ อวัยวะน้อยใหญ่อาการ ที่มีสามสิบสองอย่างนั่นแหละผมก็เลยฟันหนังนี่ห้าเอออีกยี่สิบเจ็ดอย่างมันอยู่ข้างใน ทั้งน้ำเลือดก็เต็มไปหมด มันจะไม่งามมันจะของงามตรงไหนมันก็ไม่งาม การพิจารณาความไม่งามของร่างกายอย่างนี้ เพื่อให้จิตของเรามันมันนิ่งสงบ เพราะบางทีเรามีแต่ความยินดีมีแต่พอใจ อารมณ์อย่างนี้ มันก็ทำให้ใจเรา เศร้าหมองเพราะความยินดีพอใจ หลงไป แต่เมื่อพิจารณาความไม่งามของร่างกาย จิตก็สงบนิ่งสมาธิเกิดขึ้นมา เห็นความไม่งามใจมันก็งามขึ้นผ่องใส โอ้เป็นอย่างนี้มันกลับกัน ถ้าเราเห็นว่าร่างกายมันงามใจเรามันก็มืดไปมืดไปมืดไป นะระดับหนึ่งก็ยังดี อยู่ในศีลธรรมถ้ามันเห็นไปมากๆเข้ามันหลงมากๆเข้า ก็ลำบากละเกิดราคะ ควบคุมไม่ได้ จิตมันจะเป็นสัตว์เดรัจฉานไปได้ เพราะฉะนั้น ต้องควบคุมจิตขึ้นมาแล้วก็มีสติ รู้ว่า ตอนนี้จิตเรามีราคะนะ ราคะในความยินดีพอใจ ไม่ใช่เฉพาะร่างกายความยินดีอะไรก็ราคะทั้งนั้นพอใจ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสโผฏฐัพพะทั้งหลาย คิดถึงอารมณ์ที่เราชอบใจขึ้นมามีความยินดีก็เรียกว่าเป็นราคะได้ เมื่อมากๆเข้าราคะนี้มันเป็นไฟ เป็นไฟ มันค่อยๆร้อนมัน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 ร้อนเลย ถ้าเป็นโทสะนั้นเราเห็นง่ายใช่ไหมเกิดพุ่งพล่านมาเห็นง่าย เกิดเดี๋ยวก็ดับไปแต่ราคะนี่ก็ไฟไฟเหมือนกันนะ เออมันเป็นไฟเย็นๆพอมากๆเข้ามันก็ร้อนรุ่ม ขึ้นมาอันนี้เราก็ต้องไปนั่งกรรมฐานเลยถ้ามันเป็นอย่างนั้น นั่งกรรมฐานพิจารณาสังขารร่างกายนี้เนี่ยมันไม่งามเลยการสามสิบสองพิจารณาไปทีละอย่าง แล้วเรารู้สึกว่าเราพิจารณาเป็นแล้ว จิตมันสบายตรงไหนเราพิจารณาบ่อยๆจิตพิจารณามันเห็นร่างกายเป็นกองกระดูก ไม่งามเลยจับตรงไหนก็เป็นกระดูกทั้งนั้นเลย เอาเนื้อเอาหนังออกแล้วก็เป็นกระดูก นะบางทีเราเขาแล่เนื้อเธอหนังออกไปแล้วนะ มีแต่โครงกระดูกแล้วมันจะงามไหม เอาฟัน เอาเหงือกออกไปมันก็เป็นกระดูกที่ติดอยู่ในโครงของของโครงของกระดูก โครงของฟัน มันก็ไม่งามเลย ใช่ไหมทั้งจะเรียงกันสวยงามดีตามที่เรามองเห็นแต่ว่าเมื่อเอาเหงือกที่มันหุ้มห่อออกไปมันก็ไม่งามซะละ มันเป็นกระดูกมันเป็นแคลเซียมอีกแล้ว เราก็จะ ไม่วุ่นวายใจ จิตจะสงบเข้ามา เป็นสมาธิ อันนี้กับฆราวาสก็ทำได้นะทำได้ ศึกษาได้ทำได้เหมือนกันจนเห็นว่าร่างกายเป็นกองกระดูกเนี่ย ทำได้นะฝึกไปฝึกไป เราก็รู้สึกว่าเออพิจารณาแล้วมันใจมันสบายซะเหลือเกิน ทำไปมากๆเห็นกระดูกเดินได้นะ เห็นกระดูกเดินไปเดินมากำหนดไปเรื่อย เป็นนิมิตติดตาก็ได้ เหมือนพระมหาเถระนะท่านฝึก พิจารณากองกระดูกอยู่เสมอ อันนี้สามีภรรยาทะเลาะกัน ภรรยาก็เดินหนีสามีมา เออพระเถระก็มองเห็นเป็นโครงกระดูกไปเดินไป ผู้ชายสามีถามว่าเห็นภรรยาของเขาเดินมาทางนี้ไหม ถ้าบอกไม่เห็นนะ เห็นแต่โครงกระดูกเดินผ่านไปว่าอย่างนั้นนะ นี่ท่านทำสมาธิจนมาเป็น อุคคหนิมิตเป็นปฏิภาคนิมิตได้ แต่ในเบื้องต้นเราใช้สัญญาซะก่อนเป็นสัญญาอารมณ์มันไม่งามเลยนะ ร่างกายนี่เราก็ลองพิจารณาผ่าร่างกายออกมาดู ใจก็สงบ ปิติเกิดสมาธิเกิดขึ้นมางามผ่องใสกายเบาจิตเบา เห็นความจริงเราจะรู้โอ้ความงาม มันไม่มีนอ มันเป็นอย่างนี้เองนอ พอเห็นถ้าเห็นร่างกายมันเป็นซากผีดิบป่าช้าผีดิบขึ้นมาแล้วมันใจมันสบายมาก จิตมันสงบ สมาธิทำไป เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้คล่องแคล่วได้ดีทำไปบ่อยๆเข้า เริ่มเห็นร่างกายมันเสื่อมสลายไปเป็นธาตุตามธรรมชาติ เมื่อเป็นธาตุธรรมชาติมันเสื่อมไปอีกมันก็เป็นความว่างไป เนี่ยเราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาขึ้นมาว่า เราเริ่มที่จะเห็นธรรมะมีปัญญา เกิดขึ้นในเรื่องวิปัสสนา เกิดขึ้นมาละ ยันจิตที่สงบแล้วเนี่ยแม้จะกายเบาจิตเบาเนี่ยหลวงปู่ชาก็ บอกเลยนะมาพิจารณากายนะอย่าไปไหน เออ แม้ช่วงที่มันสงบมันจะดื้อๆสักหน่อยนะมันจะคิด แม้สงบขนาดนี้ต้องมาพิจารณากายเหรอ ฉันเนี่ยอยากจะเป็นพระอรหันต์พิจารณาจิตซะแล้ว นี่ระวังมันก็ไอ้กิเลสมันหลอกเรานะเนี่ย ในการที่อยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยท่านที่ก็จะชี้แนะสิ เราจะหลงไปเนี่ยมาตรงนี้มาพิจารณากายนี้ ให้เห็นชัดเข้ามาอีก ต่อมาเรามาพิจารณาสิพอเห็นชัดโอ้เข้าใจแล้ว กายเบาจิตเบาเนี่ยมันอยู่ได้นะ มันเป็นหกเดือนหนึ่งมันก็สบาย มันกายเบาจิตเบายืนเดินนั่งนอนเป็นสมาธิได้เลย เป็นสมาธิได้เข้าสมาธิพิจารณากายเห็นชัดแจ้งอีก เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเรายังไม่ชัด ในกายก้อนนี้ ที่ว่า มันไม่ใช่เรา อดทนไปก่อน เพียรทำไป เพียรปฏิบัติไป เพียรพยายามพิจารณากายนี้อยู่เสมอ ดูอานาปานสติดูลมหายใจนิ่งสงบก็มาพิจารณาก้อนกายนี้ เป็นก้อนธาตุก้อนอสุภะทำไปบ่อยๆเข้า วันหนึ่งก็ค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นค่อยๆเข้าใจขึ้นมาทีละน้อย จนสรุปได้ว่ากายนี้สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันจะเห็นสักแต่ว่า ต้องสักแต่ว่าเนี่ยมันเป็นวิปัสสนาแล้ว มันถอนสักกายทิฏฐิได้ นะ ที่แรกๆมันยังไม่ได้ เมื่อเรานั่ง เมื่อเราพิจารณาเราก็ถอนได้ ออกจากสมาธิมาก็ยังเป็นตัวเราของเราอยู่ ก็มีสติ รู้ รู้ตัวเรื่อยๆ ไม่เป็นไร แล้วก็รวมกันว่า เออ ไอ้ที่ผ่านมาชั่วโมงนึงเนี่ยมันไม่มีตัวเราของเราเลยนะ อ้าว สรุปยอดไป ผ่านอีกชั่วโมงนึงก็มันมีเราของเราเลยนะ มันไม่ใช่เลย มันเป็นสมมุติทั้งนั้น ถึงเวลาเรามานั่งเรามาเดินอย่างกลมสงบ ก็เห็นชัดอีก ก็ทำอย่างนี้นะ มันจะค่อยๆตัดกิเลสได้ สักกายทิฏฐิมันเหมือนกับว่าเราสิ่งที่มันลอยลัดเรา มันลัดเอาไว้ เมื่อเกิดปัญญามันก็ มีปัญญาก็ตัดออกไปเส้นหนึ่งกายมันจิตมันจะว่างขึ้น มองเห็นพระนิพพานชัดเจนเลยนะ โอ้ตรงนี้มากพระนิพพานนะ ใจมันว่าง แล้วเดี๋ยวกิเลสมันก็กลับมาอีก เราทำสมาธิอีก พิจารณาอีก ตัดกิเลสอีก ก็ทำอยู่อย่างนี้แหละ จนกว่าว่าศีลสมาธิปัญญา สมัครสมัคคีรวมกันเข้ามาเห็นแจ้งเห็นชัด นะ รู้แจ้งเห็นจริง อย่างเงี้ย พยายามฝึก พยายามทำ พยายามฝึก พยายามปฏิบัติ ให้เราอดทน อดกลั้นเอาไว้ก่อน วันหนึ่งจะเห็น อย่าไปคิดว่า จะเป็นกี่เดือนกี่ปีไม่ต้องไปนับละ เรามันหลงก็หลงมานานแล้ว ก็นับไม่ได้แล้ว เราต้องทำความรู้ตัวนี้เกิดขึ้น ในชาตินี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ วันหนึ่งมันเห็นแจ้งชัดเอง นะ ขอให้ตั้งใจ และได้เห็นธรรมตัวกันทุกๆท่านเจริญพร
ขอโอกาสครับ หันดมยังดัมคทายะสาธุการังดาดามาสี สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ